แม่ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้ไหม
ไม่มีตัวที่แม่จะซื้อน่ะ
มันหมดเลยแม่
เออ
มามามา
แล้วจะไปซื้อที่ไหนล่ะเนี่ย
แอปนี้มีแม่ แอปสลากไทย
มีเหรอ
มีมาผมจะบอกมันซื้อยังไง แอปสลากไทยนะครับเขาขายลอตเตอรี่มีจริงทุกใบ เราเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android พอดาวน์โหลดเสร็จเราก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อย หน้านี้ก็คือหน้าประวัติคำสั่งซื้อ เราจะซื้อลอตเตอรี่ก็มากดตรงนี้ แล้วก็มีกล่องข้อความแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบัญชีที่เราจะรับเงินหรือเราจะจ่ายตังค์นะครับ วิธีการซื้อนะครับ เราคลิกที่ไอคอนซื้อลอตเตอรี่นะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะดูได้ว่ามีชุด 1 ใบชุด 2 ใบนะฮะ อันนี้ลองเลือกชุด 5 ใบให้ดูก็จะโชว์ขึ้นมาให้ดูแบบนี้นะครับ หรือว่าเราจะป้อนตัวเลขก็ได้ ตัวเลขที่เราอยากซื้อนะครับ แล้วก็ป้อนเข้าไป อันนี้ผมลองดูนะครับ ลองให้ดูนะ ค้นหา ก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กดแล้วก็ชำระเงินได้เลย เห็นไหมครับว่าการซื้อลอตเตอรี่เป็นเรื่องที่ง่ายมาก ไม่ต้องไปเดินหาซื้อกันให้เหนื่อยแล้วครับ ไปลองดูนะครับแอปสลากไทยครับ